แนนเสียงทางการเมือง นะครับนั่นหมายความว่าการแจกเฟส1การแจกเฟส2ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย นะครับการมีความผิดตามกฎหมายในลักษณะดังกล่าว ย่อมเป็นผลเสียต่อประเทศไม่ต่างอะไรจากจำนำข้าวฮะ ซึ่งแน่นอนฮะเรื่องนี้ผมว่าจบไม่สวยจะต้องมีคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ รอบนี้ก็ไม่ต่างจากจำนำข้าวเช่นกันนะที่คนที่เป็นประธานในโครงการ คืออุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจุดจบเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูง จะจบเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการแจกเงินฮะที่ผมเรียนตลอดว่ามันผิดกฎหมาย ผิดต่อรัฐธรรมนูญผิดพรบวินัยการเงินการคลังแล้วก็ผิดเรื่องของจริยธรรมในรัฐธรรมนูญด้วย ผ่านมาทักษิณชินวัตรก็ได้ปราศัยบนเวที นะครับเรื่องของการแจกเงินว่าจะแจกเงินเพิ่มเติมเรื่องคนอายุ60ปีก่อนหน้านั้นได้มีการสปีชใน The Nation เรื่องของการแจกเงิน และเขาก็แจกจริงๆ คุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้โพสต์ข้อความว่าการแจกเงินอายุ60ปีรอบ2เนี่ยผิดกฎหมาย ในการประชุมคณะ นโยบาย เศรษฐกิจ 1/2567 ที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นประธานมีมติเห็นชอบแจกเงิน 10,000 เฟส 2 ให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมประมาณ4ล้านคนใช้งบประมาณ 40,000 ล้านบาท ผมมีความเห็นว่าผิดกฎหมายฝ่าฝืนพรบวินัยการเงินการคลังเห็นไหมกลับมาละนะครับหนึ่งมาตรการนี้เป็นโครงการนะ ต่างหากจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ในรูปร่าง ข้างล่าง สื่อรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีแจกเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2จำนวน4ล้านคนขอให้ผู้อ่านสังเกตว่ารัฐบาลเองไม่กล้าใช้คำว่าดิจิทัลวอลเล็ต กลับเรียกว่าโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2ที่เป็นเช่นนี้เพราะกฎหมาย นี่ไม่ใช่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามที่หาเสียงไว้แต่เฉไฉเป็นโครงการแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความนิยม 2 โครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 1 นั้น กลุ่มเปราะบางแต่เฟส 2 ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางแต่แจกกลุ่มเปราะบางไปหมดแล้วนะครับสังคมพอจะรับการแจกเงินเฟส 1 ได้ เพราะการแจกแก่กลุ่มผู้เปราะบางแก่การแจกเฟส 2 นั้นไม่ได้แจกกลุ่มผู้เปราะบางนะครับแต่แจกกลุ่มที่มีอันจะกิน มีการเปลี่ยนแปลงนิยามให้หลวมโพลกทั้งด้านรายได้ นะฮะ ทรัพย์สินและคุณสมบัติอื่นๆนะฮะซึ่งก็คุณธีรชัยก็มีการยกข้อกฎหมายขึ้นมานะครับ มาตรา 6 ที่ เป็นพรบวินัยการเงินการคลังนะครับมาตรา 6 รัฐต้องดำเนินนโยบายการคลังการจัดทำงบประมาณการจัดทำรายได้การใช้จ่ายการบริหารจัดการทางการเงินและการก่อหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสตรวจสอบได้ทั้งนี้ตามหลักการรักษาเสถียรภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและหลักความเป็นธรรมในสังคม และต้องมีวินัย นะครับรักษาวินัยการเงินการคลังตามที่บัญญัติในพระราชบัญญัตินี้ และตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดมาตรา 7 การกู้เงินการลงทุนมาตรการกฎหมายการออกกฎหมายหรือการดำเนินการใดๆของรัฐ ที่มีผลผูกพันทรัพย์สินหรือก่อให้เกิดภาระทางการเงินการคลังแก่รัฐต้องพิจารณา ด้านการคุ้มค่าต้นทุน นะฮะผลประโยชน์เสถียรภาพและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความยั่งยืนนะฮะของ การคลังของรัฐด้วยมาตรา 6 คณะรัฐมนตรีต้อง รักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวข้องกับเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัติอย่างเคร่งครัด นะครับซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความอีกเพิ่มเติมและสุดท้ายก็บอกว่าท่านคงลืมไปว่าประเทศเรา มีปัญหาในเชิงโครงสร้างอีกหลายด้านรัฐบาลจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินอีกมากมายแสวงหาเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับไม่เอาเงินมาแจก เปรอะ เพื่อสร้างความนิยมให้กับพรรคการเมืองทำให้ไม่เหลือกระสุนเพื่อใช้ในยามจำเป็นนะซึ่งคุณธีรชัย ภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานคณะกรรมการด้านวิชาการของพรรคพลังประชารัฐ นะซึ่งคุณธีรชัยเนี่ยก็อ้างมาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 9 นะครับที่ผิดพรบวินัยการเงินการคลังนะครับของรัฐบาลนี้แต่คุณธีรชัยพูดถึงการแจกเงินรอบ 2 10,000 บาทคนอายุ 60 ปี แต่ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ทำไม่ได้นะ การเอาเงินมาแจก ถ้าไม่เข้าช่วงสภาวะที่เรียกว่าวิกฤตทำไม่ได้เลย นะครับการเอาเงินมาแจกในช่วง ที่ไม่ใช่สภาวะวิกฤต นะครับอย่างเช่นโควิด -19 ภัยธรรมชาติร้ายแรงเนี่ยจะเอามาแจกไม่ได้นะครับ เพราะ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงและเตรียมพร้อมไว้โดยเฉพาะ สำหรับนักการเมืองพรรคการเมืองที่เอาเงินมาแจกเพื่อหวังคะแนนเสียงทางการเมือง นะครับนั่นหมายความว่าการแจกเฟส 1การแจกเฟส 2ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย นะครับการมีความผิดตามกฎหมายในลักษณะดังกล่าว ย่อมเป็นผลเสียต่อประเทศไม่ต่างอะไรจากจำนำข้าวฮะ ซึ่งแน่นอนฮะเรื่องนี้ผมว่าจบไม่สวยจะต้องมีคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ รอบนี้ก็ไม่ต่างจากจำนำข้าวเช่นกันนะที่คนที่เป็นประธานในโครงการ คืออุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจุดจบเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูง จะจบเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศพทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ